พากันออกมานาเด้อค่ะ เอฟซี พอดีคุณแม่เอฟซีบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเบอร์แม่พิมพ์ เพิ่นเลยอยากโทรมาแบ่งปันโชคลาภให้เฮาจ้ะ แม่เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่สวงเด้อค่ะ เอฟซี เพิ่นเลยก็โทรมาเว้าสู่ฟัง พ่ออุทิศก็มาต้มหน่อไม้อยู่นาเด้อค่ะมื้อนี้
มาดำนาแล้ว
มานาปานใดแม่เพิ่นก็อยากให้โชคให้ลาภเนาะพ่ออุทิศเนาะ
เออ นั่นล่ะ ผู้เพิ่นสิมาแบ่งปันให้เฮานั่นน่ะ ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมาน
เดี๋ยวมาฟังความเว้านำกันเด้อค่ะ เอฟซี แล้วก็ฝากไปซื้อไว้แม่เฮาว่าฟันธงตัวเดียวเลยจ้ะ
ฟังนำกันครับ ฟังนำกัน
โชคๆ หมานๆ นำกันงวดนี้
เพิ่นว่าบ่ต้องกลับเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นบอกเขมรเนาะ บ่ต้องกลับ เพิ่นว่า บ่ต้องกลับ เพิ่นว่า ก็นี่ก็เลยเอาเลข 50 ไหมคะ ทะเบียนรถน่ะมัน 2500
จ้า
แต่นี่ แต่ทะเบียนรถนี่ คันฝันยามใดมันบ่ออกไอ้ 00 นะคะ มันจะชอบออก 50
โอ้
แต่นี่ก็เลยเอาเลขมาเสี่ยง มาเสี่ยงทาย
จ้า
ก็เลยฝันว่ายิงปืน แต่ยิงปืนบ่ขึ้นกันเทิงพะนะ ยิงปืน ปืนลงล่างพะนะว่า ปืนมันหนัง มันเหมือนกระสุนมันไม่ขึ้นบนไหมคะ แต่ว่ามันวิ่งลงล่างไหม กระสุนน่ะมันลั่น เขาเอิ้นกระสุนลั่นไหมคะ ลั่น กระสุนก็ลั่นปัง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 ลงล่างพะนะว่า แต่นี่เจ้าของก็มั่นใจ มั่นใจเลขล่าง 50 เพราะว่า <laughs> ก็เลยบอกตัวเดียวเลยค่ะ นั่นล่ะ เออ
ปาด บาดนี้แม่อยู่ไสจ้ะนี่
ข่อยอยู่บุรีรัมย์จ้ะ รอบนั้นข่อยถืก 13 งวดติดๆ กันเลย ข่อยฝันเกี่ยวพญานาค ข่อยเป็นคนบ่เชื่อเรื่องพญานาค
จ้ะ
นี่อันข่อยฝันว่าพญานาคอันมาบอกข่อยว่า มาแจกซองกฐินนะคะ ฝันเป็นตาเหลือเชื่อหลายจนไอ้เขาว่าอันทีวีจะได้เอาไปออกรายการ ตอนนี้ก็เลย พญานาคอันเลยบอกว่า หลังออกพรรษาให้เจ้าไปหาข่อยเด้อ ไปทิศนี้ 68 กิโลเมตร ซี้ซื่อๆ ไหมคะ ซี้ไปทางทิศ ข่อยก็บ่สนใจเนาะ มื้อหลังอีก มื้อหลังอีก ฝันว่าเจ้าต้องไปหาข่อยให้ได้ เพราะว่าข่อยอยู่วัดนี้ วัดนี้ เพราะว่าวัดน่ะบ่ได้บอกเป็นชื่อ บอกชื่อวัด แต่ว่าข่อยจำบ่ได้ไหมคะ แต่ว่าข่อยจำได้ว่ามันมีอักษรตัวเดียว แต่นี่ แต่ว่าเพิ่นน่ะอยู่ในสระ เพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่สองตัว เพิ่นนอนอยู่ในสระ สระเป็นลักษณะจังซี่จังซี่ วัดที่อยู่จังซี่จังซี่ แต่จำวัดได้ จำเรื่องของวัดได้ สถานที่ได้ไหมคะ แต่นี่ข่อยก็เลยอันใกล้ออกพรรษากับเพิ่นก็มาบอกอีก เอ๊ะ สิลองไปเบิ่ง มันคือฝันซ้ำๆ เพิ่นว่า ก็เลยพากันไป ไปเบิ่งไปนำหาซะนี่ ไปนำหาก็ว่า 68 กิโลเมตรก็จับไปไหมคะ จับไปซะนี่ รถอะมันไปหยุด รถมันไปต่อบ่ได้ เพราะว่าอัน GPS มันไปหยุดอยู่หม่องนั้น ทีนี้เจ้าของไปเบิ่งว่ามันหยุดส่ำใด 68 กิโลเมตร คือตัวนั้นนะคะ พอดีหยุดแล้ว รถมันไปหยุด หยุด 68 กิโลเมตร ทีนี้ก็เลยถามเขาว่า วัดที่มันมีอักษรตัวเดียว มันมีสระนี่ มันมีเรื่องราวของพญานาคนี่ มีบ่นี่ วัดจังซี่จังซี่ เขาว่ามีอยู่ในป่านี่ ว่าน่ะ มองข้างหลังเจ้านี่ล่ะ เพิ่นว่า เหลือเชื่อบ่ ก็เลยได้พากันขับเข้าไป ขับไปในป่าเนี่ยค่ะ ก็ไปเจอ เขาชื่อวัดชัยมงคลบ้านปู่ยางศรีสุราษฎร์ เขาก็มีเรื่องเล่าพญานาคอยู่ในสระนี่แหละค่ะ
จ้า
เจ้าของก็ฝันเด้ เพิ่นก็บอกเลขมื้อนั้น แล้วก็ออก 68 แล้วก็บอกเลขลาวก็ถืกเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มา ทีนี้ก็จนเจ้าของก็เชื่อแน่บ่เชื่อแน่ ว่าความฝันเนาะ
จ้า
ทีนี้เป็นคนบ่เชื่อปานใดน่ะ แบบว่ามันมีอีหลีบ่น่ะ พญานาคน่ะ ข้อยก็บ่แม่นคนทางอุดรนี่จังซี่ แบบบ่แม่นคนทางลุ่มที่เขาเจ้าฮู้จักเนาะ
จ้า
ทีนี้คนบุรีรัมย์เนาะ ทีนี้อัน พอไปถึงที่เพิ่นบอกว่าให้ไปทอดกฐิน ก็เลยได้ไปทอดกฐิน ทีนี้ถืกเลข คันว่าจ้า คันเจ้ามีอีหลีเจ้าให้ข้อยถืกเลข เจ้าก็จะบอกเลขข้อย เพิ่นว่า เพิ่นก็มาอีหลีบอกเลยแม่ค่ะ บอกเลข 35 ตอนนั้นข้อยถืกเป็นแสนๆ เลย
ป้า
บัดนี้ข้อยก็เลยได้ไปทอดกฐิน ไปทอดกฐินอีหลี ไปทอดกฐิน ทีนี้เพิ่นก็บอกพระว่าคันโยมคนนี้ให้ต่อยอดกฐินให้หยุดอยู่ข้อยคนเดียว เพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่มีข้อย เพิ่นว่าหยังดอกเกี่ยวกับข้อย อดีตชาติของข้อยหยังนี่ล่ะ
จ้า
ข้อยก็บ่ได้ใส่ใจหลาย ทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าให้หยุดอยู่ข้อยคนเดียวเด้อ ทีนี้ยอดกฐินมันได้ 100,000 เท่าใดดอก 761 ตอนนั้นนะคะ ก็เลขก็ออก 761 เลย เขาก็บ่ให้ชาวบ้านต่อเด้
จ้า จ้า
ทีนี้แต่ข้อยบ่ซื้อย้อนหยัง ข้อยไปทอดวันที่ 8 เนาะ ข้อยลืม ทีนี้หลังๆ มามันหลาย <laughs> ข้อยก็บ่ซื้อ
จ้า
ข้อยก็เลยบ่ได้ซื้อ งวดนั้นข้อยบ่ได้ซื้อ แต่ว่างวดหลังมาข้อยถืก เพิ่นก็มาเข้าความฝันเรื่อยๆ นะคะ เพิ่นก็มาบอกทีนี้ ตอนมันมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่ว่าตอนข้อยไปทอดกฐินแล้วแม่นบ่ ข้อยด้วยความที่ข้อยบ่เชื่อ ข้อยย่างผ่านสระ ข้อยก็เลยว่า เฮ้ย มันหลอกนะ ข้อยเป็นคนที่เว้าหยังบ่ย้านนะ
จ้า จ้า
มันหลอกข้อยนะ หลอกให้ข้อยมาทอดกฐิน คือบ่เห็น ถ้ามีอีหลีคือบ่เฮ็ดให้ข้อยเห็นแน่ เพิ่นว่า เว้าบ่ทันได้ขาดคำเลยแม่พิมพ์เอ้ย โตนี้ในโตบอกข้าวนี่แม่ อยู่ในสระกับตาเลยนะคะ จากคนบ่เชื่อก็เชื่อเลย
จ้า จ้า
ทีนี้เห็นเป็นโตเลยค่ะ ทีนี้ข้อยก็เลยใส่กล้องวิดีโอไหมค่ะ พาดเข้าไป พอพาดเข้าไปวิดีโอมันตัดเนาะ มันตัดไปจังหน่อย ทีนี้ข้อยเลยมันรีตามวิดีโอเบิ่ง วิดีโอมันหยุดเนาะ แม่พิมพ์เอ้ย กลายเป็นหน้าคน เป็นหน้าคนแบบเป็นหน้ามาเลยค่ะ เป็นหน้าจนข้อยได้ไปอัดเป็นภาพ เอาไปไว้ที่วัดนี่ ไปวัดไอ้วัดบ้านกู่ไหมค่ะ เพื่อไปให้คนเขาเจ้า เขาบ่เคยเห็นหน้า ว่าหน้าตาพญานาคคนนี้ หน้าตาแบบใดไหมค่ะ
จ้า
เพิ่นก็ว่าบ่มีผู้ใดถ่ายติด คือข้อยถ่ายติดนะคะ นั่นล่ะ ทีนี้เพิ่นก็บอกมาอยู่ประมาณ 13 งวดติดๆ จนข้อยก็แบบ แต่ว่าอันต่อมาก็เลยหยุด หยุดบ่ถืกเด้ หลังตอนนั้นแบบบ่ถืกดอก กำลังมาถืก 03 เลยค่ะ
โอ้ แสดงว่าจะมีอีกอยู่แม่ โชคจะมาอีกอยู่เนาะจ้ะเนาะ ป๊าด
จ้ะ
ผู้มีบุญอยู่เด้นี่
เขาเจ้าไปวัดนี่ เขาเจ้าก็เลยไปถามเรื่องราว จนนั้นเขาว่าเขาสิติดต่อข่อยไปรายการอีก ข่อยบ่ไป ข่อยจังซี่ ข่อยก็จากข่อยบ่เชื่อ ข่อยก็เชื่อแม่ เชื่อนี่ ข่อยตัวนี้ ข่อยมา ข่อยสร้างตึกเนาะ ข่อยสร้างตึกพาณิชย์ ข่อยเลยว่า เอ้า เขาเจ้ามีอีหลีนี่ เอ้า เจ้า ข่อยเห็นเลขในโตเจ้า ในรูปภาพเจ้าขึ้นให้ข่อย 35 นี่ เจ้าลองให้เลขในธูปมันออก 35 เบิ่ง มันก็ออกอีหลีนะคะ
จ้า
มันก็ออกขึ้นธูป 35 เลย คนก็ถืกนำกันเซล คนเขาเจ้ามาในไอ้งานไอ้ขึ้นบ้านตึกนะ ตึกพาณิชย์นะ ข่อยสร้างพาณิชย์เนาะ ทีนี้ก็เลย อัน ข่อยก็เลยถืก ทีนี้ข่อย อัน เขาก็ถือนี่ ข่อยก็เลยว่า ข่อยฝันนะ จังได๋จึงฝันเกี่ยวลักษณะจั่งซั้น เพิ่นเลยบอกว่าอดีตชาติของข่อยอีหยังนี่แหละ ข่อยก็บอก <laughs> ก็เว้าว่าอีหยังนครจำปาสี เพิ่นเว้าเกี่ยวอีหยังแต่เก่าแต่ก่อนนะค่ะ ตั้งแต่สมัยนครจำปาสีสารคามอีหยังอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ แสดงว่ามีอันที่ไปที่มาเนาะแม่ อาจอดีตชาติอาจจะเป็นอีหยังเกี่ยวพันกับเพิ่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่
ข่อยก็เลยถืกมา แต่นี่มาหยุด มันมีช่วงหนึ่งหยุดอะค่ะ หยุดเหมือนฝันก็บ่ถืกอีหยัง เหมือนเพิ่นที่ว่าเพิ่นบอกหลายแล้วนะ เพิ่นก็สิบอกก็บ่แม่นเนาะ ไปบอกเรื่อยๆก็บ่แม่น
หยุดไปก่อนแม่นบ่จ๊ะ แต่ว่าเริ่มมาถูกอีกแม่นบ่จ๊ะนี่ เริ่มมาถูกอีกแล้ว
แต่ก่อนนั้นถืกทั้งลาวทั้งเลขไง ถืกทั้งลาวทั้งเลขไงเลยค่ะ
จ้ะ
ถืกแบบเรื่อยๆน่ะ เป็นคนที่ว่าถืกเลขมาทีนี้มาหยุด หยุดเนี่ยมาถึงมาถืก 03 เลยค่ะ
จ้ะ
ก็เลยถืกลอตเตอรี่ 03 เกือบ 40 ใบ แล้วก็ถืกเลขใต้ดินอีก เพราะว่าข่อยเป็นคนซื้อหนักนะ ข่อยซื้อตัวละ 1,000 2,000 ก็ไปซื้อใจเดียวนำล่ะ ซื้อล่าง 03 ตัวเดียวเลย เขามากลับบ่ 2,000 บ่กลับ ซื้อดอกบ่กลับก็เอาอีหลีเลย
อัน 03 นี่ได้มาแต่ใด เพิ่นมาบอกคือกันบ่คะแม่
03 นี่จ้ะ 03 นี่คันว่าเพิ่นสิบอกนี่ เพิ่นสิเฮ็ดให้เห็นเลย เพิ่นสิฝันแล้วก็ไอ้เฮ็ดให้แบบเหมือนเป็น เพิ่นสิบอกเลยน่ะ บางทีเพิ่นก็มาแบบว่าบอกเป็นโตเลย <laughs> เพิ่นก็สิบอกว่าเพิ่นเป็นคน เพิ่นเป็นพญานาคนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็บอกชื่อ เพิ่นว่าเพิ่นชื่อปุสุขิหยังดอก สุขิริน เพิ่นว่าสุขิริน แต่ชาวบ้านเขาว่าเพิ่นชื่อจังซั่น แต่ข่อยละว่าเพิ่นอีกชื่อ แต่ว่าข่อยบ่ค่อยจำนะ ก็เพิ่นชื่อ
ก็เลยไปซื้อ 03 บ่แม่ แม่
จ้ะ
ก็เลยไปซื้อ 03 บ่จ้ะ เลยถูกเลยแม่นบ่จ้ะ
เพิ่นก็บอกล่างตัวเดียวบ่ต้องกลับ ข้อยก็ซื้อ 03 ก็บ่ต้องกลับข้อยก็บ่ต้องกลับแล้วจ้ะ
จะมาฝัน แม่นค่ะ
แต่ว่าชุดนี้นะ ข่อยก็เขาบอกแต่ชาวบ้านเขาว่าข่อยน่ะเป็นคนเยอะ ข่อยแม่นบ่แม่นดอก แต่เขาบอกว่าถ้าแม่นข่อยฝัน เขาก็ว่าข่อยแม่น
แม่
ชุดนี้ข่อยฝันมาข่อยไปเจอวิญญาณ ข่อยก็เลยว่าแต่ข่อยมักเลข 50 แต่ว่าผีนี่ประมาณที่บอกเลขสามตัวคือ 365 355 เนี่ยค่ะ แต่ข่อยบ่ค่อยมักปานใด แต่ข่อยมัก 50 หลายกว่า เพราะว่าข่อยเชื่อมั่นว่าหลวงปู่สวงไหมค่ะ เพิ่นชี้ไปทะเบียนรถนี่ น้อยคนที่ฝันเห็นหลวงปู่สวงก็บ่แม่นเรื่องง่ายเลยค่ะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นเกจิอาจารย์ระดับบุญบารมี ถ้าบ่อันนี้อีหลีก็สิบ่ฝันเห็นไหมคะ อันฝันเห็นก็บ่ปานใดดอก ก็บ่ตื่นเต้นเท่าเอามาเสี่ยงทายนะ มาเสี่ยงทายก็เลยมาฝัน ฝันว่ายิงปืนแล้วปืนมันลงเลยค่ะ ก็เลยมั่นใจแฮงว่าล่างตัวเดียวนะ ผิดก็ผิด ถืกก็ถืก แล้วไปค่ะ
ตัวใดคะแม่ ฟันธงให้ลูกแน่ ตัวใด
50 50 เลยค่ะ ล่าง 50 ไม่ต้องกลับ เกิดมาโดดกลับ
ว่าเรียกว่าเข้าทางแต่เนาะ
เข้าทาง ปู่โทรมาบอกวงหนึ่งเลยจ้ะ
บอกหนึ่ง 50
ปู่โทรมาบอกวงหนึ่งนี่ 50 ตัวเดียว
ข่อยมั่นใจเลย 50 ตัวเดียวข่อยมั่นใจ เพราะว่าข่อยเอามาเสี่ยงทายนี่ การยิงปืนนี่ว่าเถอะ แล้วก็เขมรเนาะ เขาเจ้าเสี่ยงทายแต่มี ออ่างนี่ว่าเถอะ เขาเสี่ยงทายเขาจะมี ออ่าง อ อุ อะ อ่างจังซี่นะค่ะ
จ้ะ
นี่เขมรนี่เขาสิเสี่ยงทายบ่คือลาวเด้
จ้ะ
ทีนี้มันมีคนชื่อออน สาวออนนี่ว่าเถอะ ออนก็ออก มันมีแต่คนชื่อ ออ่าง เจ้าของก็ เออ มั่นใจแฮงเลยตัวนี้ ข่อยซื้อตัวละ 2,000 ข่อยบ่กลับเลยอีกต่างหาก แต่ว่า
ป๊าดแม่
จับกันแล้วไป ข่อยมั่นใจ ข่อยเป็นคนที่ว่าซื้อเลขข่อยมั่นใจเนี่ยค่ะ โอ้ย ข่อยเป็นคนถ้าถืกก็ถืกหนักเลย ถ้าว่าผิดก็ผิดหนักนะ
มักกะตามคุณแม่เด้อค่ะเด้อ เอฟซี แม่เพิ่นอยากให้โชคให้ลาภเฮาเนาะค่ะเนาะ อยู่บุรีรัมย์จ้ะ งวดที่แล้วก็ถูก 03 หลาย งวดนี้ฝัน ฝันดี เลยเสี่ยงเบิ่งค่ะ แม่เลยว่ามั่นใจตัวนี้ละ ล่างพร้อมเพิ่นว่า ขอบคุณคุณแม่หลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่มาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ ให้แม่สุขภาพแข็งแรง สุขๆ รวยๆ นำกันค่ะ ให้เอฟซีรวยๆ นำแม่เฮาเด้อ อยู่บุรีรัมย์ปานใดก็อยากแบ่งปันเนาะจ้ะ ฝันดี ฝันโชค ฝันลาภ
ปัน จ้ะ ข่อยว่าข่อยแม่นเนาะ ข่อยก็ถืกมา แต่พญานาคนี่ข่อยถืกตอนช่วงนั้น ข่อยว่าสิ โอ้ย ข่อยสิบอกพวกช่องดีบ่นอ เพราะว่ามันถืกมาติดๆ เลยไหมคะ
เคยบอกช่องใดบ่คะแม่ เคยบอกช่องใดบ่จ๊ะ
บ่ ครั้งแรก
โอ้ย สาธุ
ข่อย
สาธุเด้อ นี่มาให้โชคช่องแม่พิมพ์แล้วนี่ โอ้ย
ข่อยว่าเจ้าว่าม่วน ม่วนแท้พะนะ ผัวกันนะ เมียกันนะ มักฟังเว้าเจ้า จะข่อยว่าเจ้าเว้าม่วนว่า เออ
ดีใจหลายเด้อแม่เด้อ มาค้ำมาคูณลูกหลาน
ข่อยก็เลยโทรมาแบ่งปันจ้ะ อันเว้าถึงอันเจ้าของก็อันแต่ก่อนเนาะ เว้าถึงอันถืกเลขเนาะ เว้าตอนนั้นก็คิดว่าสิ เอ๊ะ สิแบ่งปันจังใดพะนะว่าแต่ก็บ่เชื่อแน่
จ้ะ
ด้วยความที่บ่เชื่อเรื่องพญานาคเนาะ ก็เชื่อแน่บ่เชื่อแน่แม้ประมาณฝันก็ขอไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะค่ะ ประมาณแบบว่า ตอนหลังๆ มา เออ ก็เริ่มว่า เออ มันต้องแม่นอีหลีแหละ เพราะว่าถ้าบ่แม่นน่ะ เพิ่นบ่ให้เห็นคักปานนั้นเลยจังซี่นะ
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยซื้อ แต่ว่าเจ้าของซื้อถืกได้ก็แบ่งเฮ็ดบุญนะค่ะ ก็แบ่งทำบุญ บ่ได้เอาว่าในจำนวนเงินที่ถืก แม่น บ่แม่นเก็บไว้เจ้าของเด้อค่ะ
แม่นจ้ะ
ครึ่งหนึ่งจะต้องทำบุญสุนทานทันทีนะคะ
แม่นจ้ะ
ก็เลยเหมือนอาจจะ เขาก็ว่า ชาวบ้านเขาว่า โอ้ย บอกผิดคนเนาะ พะนะว่า บอกก็บอกผิดคน จ้ะ มีเงิน เพิ่นว่า
จ้ะ
อันมีเงินบ่หวั่นใจ เพิ่นว่า อันเพิ่นว่านะ ก็เจ้าของก็เป็นคนแบบใจบุญอย่างหนึ่งก็คือบ่มักเก็บ คือบ่เก็บเงินแม่ค่ะ ก็คือส่วนหนึ่งจะแบ่งทำบุญ เพราะมันเป็นเงินเทวดาเนาะ
คือกันเลยกับพวกพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์นี่ล่ะจ้ะ ก็ถูกเลขมาตลอดคือกัน ก็ทำบุญจังซี่ล่ะแม่ ก็แจกแบ่งไปจังซี่ล่ะจ้ะ เฮาก็โชคมาเรื่อยๆ คือกันจ้ะแม่
โอ้ย แม่พิมพ์ดีใจหลายเด้อ
ให้โชคให้หมานนำแม่เฮาเด้อค่ะเด้อ ฟันธงให้ 50 ตัวเดียวเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ